บอกได้เลยว่าไม่แพ้กับป้ายแดงเลย HONDA JAZZ คันนี้สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ตัวรถคันนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่า
ครับรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับกับผมฉัตรชัยวณิชธนานันท์นะครับเป็นเจ้าของโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยประสบการณ์มากกว่า 22 ปี เราทำธุรกรรมทางด้านรถใช้แล้วด้วยการรับประกันก่อนการขายและหลังการขายนะครับ วันนี้ไปชมรถดีๆจากรถบ้านคุณฉัตรชัยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวุฒิชัยกับช่องรถบ้านคุณฉัตรชัยเช่นเคยนะครับ และในส่วนของวันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆใน channel ได้รับชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ต้องเป็นคันนี้เลยครับ HONDA JAZZ 1.5 V i-VTEC ชุดแต่ง Moduro ไมล์แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญรถยนต์เนี่ยปี 2014 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรถกันครับ ไปครับ ก็มาอยู่ที่หน้าตัวรถเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสเปคและออปชั่นคร่าวๆของรถคันนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจและน่าใช้งานแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับผมสีดำเดิมโรงงานเลยไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น หรือว่าไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นนะครับและสำหรับตัวรถคันนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่ามาพร้อมชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งโมดูโรจากโรงงานรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับและในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector หลอดไฟเป็นฮาโลเจนสีเหลืองหลอดไส้ธรรมดา ดูแลรักษาง่ายเวลาเปลี่ยนหลังการใช้งานเนี่ยไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ 15 รัดยางปี 2021 เพื่อนๆซื้อต่อไปเนี่ยเอาไปใช้กันแบบยาวๆครับกระเถิบต่อมาในส่วนต่อไปนะครับคิ้วกันศาสตร์ยังไม่มีนะระบบ keyless ยังไม่มีนะครับแต่ว่าได้ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตำแหน่งนะครับสำหรับคันนี้และด้วยความเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับประตูท้ายเปิดได้นะครับเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถไปได้เลยจะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระในส่วนของการเก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านหน้าครับไปครับก็มาอยู่ในส่วนของห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกได้เลยว่า HONDA JAZZ คันนี้สะอาดสะอ้านมากๆนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหักนะและในส่วนของภายในห้องโดยสารเนี่ยจะมาพร้อมเบาะหนังสีดำคู่ตัวรถนะทั้งหน้าและหลังนะครับในส่วนของกระจกทั้ง 4 บานเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเป็นออโต้ฝั่งเดียวคือบานคนขับเท่านั้นนะครับและมีระบบ central lock มาให้กุญแจเป็นรีโมทแบบไขนะครับและที่สำคัญเลขไมล์เนี่ยอยู่เพียง 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้มีพวงมาลัย multifunction มาให้แอร์แบ็กมี 2 ตำแหน่งด้านหน้าวิทยุเป็น two DIN เดิมโรงงานนะครับแอร์มือปรับนะครับแล้วก็มีในส่วนของช่องเสียบ USB ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้ แต่ที่สำคัญรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างบอดี้ตัวถังด้านหน้ากันครับ ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสเปคเครื่องยนต์และโครงสร้างบอดี้ของรถคันนี้กันนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แพ้กับป้ายแดงเลยสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 117 แรงม้า เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ ใช้กับทุกรุ่นของ Honda ที่เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ รับรองว่าอึดถึกทนเท่านั้น แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ แก้มซ้าย แก้มขวา คานหน้า น็อตในน็อตนอก น็อตไม่มีขยับซักตัว ยกเว้นน็อตฝากระโปรงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เคยทำสีในส่วนของชิ้นงานฝากระโปรงมาแล้ว ที่เดียวตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันครับ ไปครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 366,000 บาทนะครับ และสำหรับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ ให้สำหรับลูกค้าที่ติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบนะครับฆ่าเชื้ออบโอโซนฟอกเบาะขัดเคลือบสีอย่างดีอย่างพรีเมียมนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรต่อแล้วนะครับ เอาไปขับใช้งานอย่างเดียวนะครับผมและสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาได้เลย 024134446 ยินดีดูแลและคำปรึกษาอยู่นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ